Pizza หนานุ่มใหญ่มาก สวัสดีจ้ามันนี้ก็อยู่ในห้องครัวอีกแล้ว วันนี้จะพามาทำ Pizza ด้วยจ้ะ เป็น Pizza ใส่ทูน่าจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิมี พริกหวาน ส่วนหอมนี่ด้วยจ้ะ เราจะมาทำน้ำเอ่อ ท่า Pizza เองจ้ะ บ่ได้ใส่สำเร็จ เอากับสีมี น้ำมะเขือเทศรสเข้มข้นจ้ะ แล้วก็ ชีสสำหรับ Pizza โดยตรงเด้อจ้ะ โอเค เอากับสิ มาเริ่มทำซอส Pizza กันก่อน ตอนนี้ก็มาเริ่มทำซอส Pizza ได้จ้ะ เป็นพวกเครื่องเทศด้วยจ้ะ คั่วให้มันหอมก่อน น้ำมันมันจะหอนเลย เดี๋ยวค่อยๆหอน กลิ่นหอมแล้วจ้ะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัด ได้ที่แล้วจ้ะ เราก็จะใส่น้ำมะเขือเทศ สูตรเข้มข้นรสเข้มข้นลงไป มันเยอะก็บ่เป็นหยังแล้วจ้ะใส่ขวดโหลเอาไว้ ใส่ท่อนหลังก็ได้ เก็บไว้ใช้คราวหน้า แต่ต้องเคี่ยวให้มันแห้งด้วยจ้ะ ให้มันงวดลงคักๆ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขา เดือดไปก่อน แล้วค่อยมาปรุง เอาปรุงมันไปเลยก็ได้ เกลือจ้ะ แต่บ่ต้องใส่น้ำตาลดอกเด้อ เราก็จะใส่ เกี้ยง ตับ พริกไทย พริกไทยดำหน่อย โอเค ตอนนี้ใส่ผักชีฝรั่งอบแห้งด้วยจ้ะเข้าไป แล้วก็ อันนี้ก็สิเป็น โรสแมรี่อบแห้ง เพิ่มความหอม เดี๋ยวสิเปลี่ยนเตาแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเตานี้มันร้อน เขาก็สิเคี่ยวไฟอ่อนๆเคี่ยวไฟอ่อนๆให้มันงวดลงจ้ะ จะเป็นน้ำลงเหลงจงลงแบบนี้ ยังทำไม่ได้นะ เปลี่ยนเตา ตอนนี้ก็เปลี่ยนเตาแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าเตาตัวนี้เราเปิดไฟอ่อน เขาก็สิค่อย เคี่ยวมันจนว่า เออมันแห้ง จนว่ามันเหนียวนั่นแหละจ้ะ ตั้งสิใส่ได้ ตอนนี้มาเตรียมพริกแล้วจ้ะ ใส่เขียว เขียวแดงเหลือง หั่นตามใจชอบแล้วจ้ะ อยากหั่นแบบไรก็หั่นหั่นเป็นลูกเต้าก็หั่นไป สุดแล้วแต่ มักแบบไรก็หั่นมันไปแบบนั้น เพราะว่าเฮ็ดกินเองดอก โอเค เนาะ สีแดงอีกจักหน่อย โอเคประมาณนี้ก็พอส่วนหัวหอมด้วยจ้ะ ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋า เอาไว้โรย Pizza จ้ะ ต้องเยอะ โอเคประมาณนี้ก็ ก็พอละสำหรับ Pizza ถาดเดียว ส่วนที่เหลือได้จะเอาไว้เฮ็ดกับข้าวแนวอื่นก็ได้จ้ะ เราใช้แค่นี้แหละมีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ เดี๋ยวจะมาผสมแป้งจ้ะ โอเค ส่วนแป้ง Pizza ด้วยจ้ะมาเราจะมา ส่วนผสมใส่ส่วนผสมเข้าไป เกลือจ้ะ โอ้ โอ้น้ำตาลดับก่อน โอ้ยเกลือไปหลายหมด จะทำแป้งเอ่อหนานุ่มด้วยจ้ะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง แล้วก็ จะใส่ไข่ฟองหนึ่งจ้ะ ใส่ผงยีสต์ด้วยจ้ะ จะไม่ใส่ผงฟู ผงยีสต์ ซองหนึ่งรส ที่จริงมาใส่ก็ได้จ้ะ แต่ว่าอยากใส่ซื่อๆ แล้วก็ น้ำมันพืชด้วยจ้ะ ใช้น้ำมันทานตะวัน ก็เอาได้จ้ะนิดหน่อย ส่วนผสมแป้งของไข่ขาดหายไปซื่อๆเลยจ้ะ เออ ก็มีผงยีสต์ไข่ น้ำตาลเกลือ แล้วก็น้ำมันพืชจ้ะ คนเล่ อันนี้ก็สิเป็นน้ำอุ่นนะจ้ะไม่ใส่นม สิบ่นวดหรอกนะจ้ะ เพราะว่าข่อยขี้คร้านนวด อีกนิดนึงจ้ะ เราก็จะพักไว้สักประมาณสัก โอ้ยยี่สิบสามสิบนาทีก็พอจ้ะ โอเค โอเคจ้าแป้ง Pizza ของข่อยก็กลมได้แค่นี้เลยจ้ะเดี๋ยวเขาก็สิเอาซอสเนาะ มาลาด มาทา ก็เข้มข้นระดับหนึ่งจ้ะ แต่รับรองว่าแซ่บเวอร์เลยเด้อ ถ้าซอสเอ่อ เฮ็ดเองทำเองมันสิแซ่บบ่ได้จ้ะ แต่ซอสสำเร็จมันก็มีขายอยู่จ้ะ แต่ข่อยบ่ใส่ หอมจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ถาดหนึ่งพอดี คนกินคนเดียวจ้ะ ข่อยบ่ได้กินน้ำดอก ถ้าข่อยกินข่อยสิกิน เอ่อ Pizza ซอสมะเขือเทศใส่แต่ชีสอย่างเดียว เอาทูน่าโปะเลยจ้ะ มาเอาผู้อีโปมนี่แหละ โรยเข้าไปเลยทูน่า เครื่องเน้นๆจ้ะ ใส่ส่วนใส่ยังบ่ทันใจจ้ะ โอเค สูตรตามใจเราเองเด้อ โปะด้วยชีสเลยจ้ะ มีเท่าไหร่ใส่เข้าไป ไม่ต้องหวง <laughs> เอามันก็คักนี่แหละ สันกสิว่า Pizza บ่นอจ้ะ มัน Pizza จริงๆ มา สามสิบห้านาทีจ้ะ ไฟสองร้อย Pizza ถาดนี้ประมาณ ร้อยสี่สิบกว่าบาทจ้ะ เป็นเงินไทยเด้อ ร้อยสี่สิบ หน่อยๆ โอเคจ้า Pizza ของเราก็ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นตะยานมากเลยจ้ะ Pizza ของข่อยวันนี้ น่ากลัวมาก ยักษ์เบลอเบเตอเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะ สวัสดีจ้า